สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกันอย่างนี้ครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 3 นะกับ OKX Project 7777 Season 2 นะ ที่เราลงทุน Luna อ่ะ Ronin Luna Dogecoin EOS แล้วก็ ETC นะ ตอนนี้ก็แตกไป 3 ตัวแล้วอ่ะนะแตก Dogecoin แตก Ronin แตกและ ETC แตก ตอนนี้ก็เหลือ Luna Classic กับ EOS นะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 ของการลงทุนนะ ที่เราลงทุนตัวละ7 US นะ ก็หลังจากที่ตลาดขึ้นอีกครั้งนะ ก็ EOS เมื่อวานเราก็กำไรประมาณ 105%ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะ อันนี้แต่ว่า Luna Classic เนี่ยกำไรแตะ 120%เลยนะไปดูกันนะครับ จากหลังจากที่BTC ร่วงแรงวันก่อนที่ผมต้องตัดใจขาย 3 ตัวทิ้งนะ ขาย Ronin ขาย Dogecoin ขาย ETC นะ ก็ตลาดก็ปรับขึ้นมาอีกครั้งนะ ขึ้นมาถึง 68,000 แล้วค่อยๆร่วงอยู่แถว 65,000 66,000 นะวันนี้ก็มาดูกันนะ ดูเฉพาะตัวอื่นต้องดูแล้วกันดูเฉพาะ ETC นะ ETC เนี่ยก็กำไรบวกขึ้นมา 100% นะ 6.5 ETC ก็มูลค่าก็ประมาณสัก 14.5 นะ แล้วก็ Luna Classic แต่ Luna Classic ต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่ม margin ไปแล้วครั้งนี้ครั้งที่ 3 นะ ก็จริงๆ Luna Classic เนี่ยมันจะล็อกอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะ แล้วก็ปรับเป็น 60,000 ตอนนี้ Luna Classic น่าจะล็อกอยู่ที่ 90,000 นะ เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นมา 50% 50% มันอยู่ที่ 49,000 นะ ถ้า 100% มันก็จะประมาณ 90,000 นะจากทุน 7 US นะไปดูกันเดี๋ยวไปดูตอนที่เราซื้อกันบ้างแล้วกันนะไปดูประวัติกันสักเล็กน้อยว่าเราไม่ได้โม้เดี๋ยวดูเฉพาะ Luna Classic แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นก่อนที่เราขายที่เราแตกกันนะ นี่ Luna Classic เนี่ยเราเพิ่มไปครั้งที่ 3 มาซื้อ margin เพิ่มอีกแล้วนะ ไปดูมูลค่าโดยรวมของEOS แล้วก็ Luna Classic นะจากทุน 7 US ของเรานะ ตอนนี้นะ ตลาดก็ปรับตัวขึ้นมาเป็น 66,000 แต่ก็ถือว่ายังนิ่งประมาณนึงอยู่นะมาดู 100% ประมาณ 105% นะอันนี้นะ แต่ว่า ETC ทะยานขึ้น การที่มันทะยานขึ้นมันอาจจะไม่ได้วิ่งแรงนะอาจจะการที่เราเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ margin เพิ่มขึ้นไป แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงที่จะแตกสูงอย่าง Luna Classic อย่าง ETC เนี่ยผมก็ ซื้อ margin แค่ครั้งแรกแค่ครั้งเดียวอันนี้เพิ่มขึ้นซื้อ 3 ครั้งแล้วนะ ก็คิดว่า อนาคตก็อาจจะเพิ่มตอนประมาณสัก ตอนที่ผมซื้อนะมันประมาณ 0.78 นะ ตอนนี้มันก็1ดอลลาร์เศษๆแล้วนะ EOS เนี่ย กะว่าประมาณ3 ถ้ามันยังไม่แตกหรือยังไม่ขายก่อนสักช่วงสัก2ดอลลาร์อาจจะเพิ่ม margin แต่ตอนนี้ Luna Classic ก็มาถึงประมาณหนึ่งแล้วนะไปดูราคา Luna Classic กันแล้วกันนะ Luna Classic เนี่ยนะ อันนี้มาดูตรงส่วนของ margin นะ อันนี้ก็จะเห็นที่เราเพิ่มไปจริงๆมันต้อง3ครั้งนะ แต่เห็น2ครั้ง มันจะมีครั้งอันนี้น่าจะเป็นส่วนที่ซื้อเพิ่มนะ ซื้อเพิ่มอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่2นะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่1แต่ครั้งแรกมันไม่โชว์นะ ก็ไม่งง มันอาจจะรวมใน spot หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะอันนี้ครั้งแรก ที่ ครั้งที่3นะที่ซื้อ margin เพิ่มเนี่ยเดี๋ยวไปดูครั้งแรกกันนะ ที่เราซื้อกลับมาซื้อใหม่จริงๆ Luna Classic ผมก็ซื้อไป 2-3 รอบแล้วล่ะมันแต่นี่ ช่วงที่ซื้อที่ซื้อแล้วก็พร้อมเปิด margin ก็จะเป็นช่วงนี้นะ พอ ประมาณนี้เราก็ซื้อ3ครั้งไปเรียบร้อยแล้วโอเค ก็หวังรอบนี้จะมีกำไรเหมือนรอบแรกนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะพอมีกำไรเพราะรอบนี้นะ เราซื้อได้ต่ำมากๆรู้สึก season แรกเนี่ยเราจะกำไรประมาณสักหักอะไรแล้วน่าจะเหลือประมาณสัก season แรกหักอะไรแล้วน่าจะเหลือกำไรประมาณ30ดอลลาร์นะ season 2เนี่ยเราขาดทุนไปประมาณ10ดอลลาร์แล้วนะ จากการที่ขาย3ตัวนะตอนนี้ก็เหลือ Luna Classic Luna Classic นี่โอ้ขึ้น51แล้วนะ แล้วก็ EOS นะ100นี่ขึ้นแล้วนะก็จะประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ Bitkub Chain เทคคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทย Binance ไทยนะรองรับจากกลต 2อันนี้นะถูกกฎหมายแน่นอนนะเวทเทคคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance OKX เวทเทคคริปโตอันดับ2ของโลก KuCoin Gate IOL Bank นะสายเกม Roblox Rotocoin Bitcoin Mania ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย